แต่นั้นยังไงดูหน่อย เออขอพูดถึงซีนนั้นหน่อยก็คือแบบ ปกติอะทุกคนรู้ใช่ไหมเหมือนเป็นคนที่หน้านิ่งใช่ป่ะแล้วแบบ แล้วผู้กำกับเขาก็บอกว่าเนี่ยเดี๋ยวซีนเนี่ยจะขอแบบเต้นหน้านิ่งๆนะอะไรแบบเนี้ย ก็ เหมือนก็แบบได้เลยค่ะพี่เทคเดียวผ่านแน่นอนแล้วเนี่ยเต้นกับ พิมพ์กับ กับใครอีกคนจำไม่ได้แล้วแล้วก็แบบก็เต้นแบบตื้อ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 อย่างเงี้ยแล้วก็แบบเหมือนกับแบบ อย่างเงี้ยคือแบบ ของเหมยอะผ่านทุกเทคแต่ว่าของของน้องพิมพ์กับน้องอีกคนนึงคือแบบ ไม่ผ่านเพราะน้องยิ้มน้องยิ้มกัน <laughs> ก็เลยไม่ผ่านแล้วเหมยก็แบบแล้วพี่เขาบอกว่าของเหมยดีแล้วอ่าแน่นอนค่ะงานถนัดหนูเลยค่ะไม่ยิ้ม <laughs> งานถนัดเลยค่ะแต่แบบไม่ยิ้ม วันนี้วันเกิดอวยพรหน่อยครับ Happy Birthday นะคะเย้มีความสุขมากๆเลยนะคะขอให้มีวันที่น่ารักนะคะ เวลามองคนอื่นไม่หลุดขำเหรอ คือมันแบบเป็นคนที่หน้านิ่งอยู่แล้วอะแบบ นิ่งมากๆแบบ นิ่ง แล้วก็แบบสมาธิดีด้วยมั้ง <laughs> พี่เหมยเล่นเกมอย่างตึงเลย <laughs> พี่เหมยเล่นอะไรกับน้องมีน ก็คือตอนแรกอะเราก็ถ่ายของเราอยู่คนเดียวแล้วพี่มีนก็แบบ อย่างเงี้ยพี่มีนก็มายืนแบบทำปากจูใส่แล้วก็แบบ อะไรแล้วก็เออเออเออปากจืดใส่ <laughs> ขอท่ายืดแก้มหน่อย อืม <laughs> แก้มหนูยืดได้ วันนี้โดนหวยกิน <laughs> อวยพรหน่อยครับ ก็ขอให้งวดหน้าถูกนะคะ ถูกเยอะๆเลย ชอบกินกะเพราไหม เคยชอบกินกะเพราไก่ไข่ดาวมาก ใช่ แต่ว่าช่วงนี้ไม่ค่อยได้กินกะเพราไก่ กินแต่กะเพราหมู แต่ชอบกะเพราไก่มากกว่านะ เหมยเพิ่งสระผมมาเหรอ ไม่ค่ะสระไปประมาณ วันนี้วันที่สาม จริงๆวันนี้ควรจะสระแล้วแต่ผมยังไม่มัน <laughs> ก็ยังไม่สระ เกมยืดจุงใช่ เป็นคนที่แบบแก้มยืด ยืดมาก ขอกำลังใจในทำในการทำการบ้านหน่อยสิสู้ๆนะคะ เดี๋ยวเหมยก็ไลฟ์เสร็จเดี๋ยวเหมยก็ไปทำเหมือนกัน เคยลองไว้ผมทรงอื่นไหม เคยอยู่ครั้งหนึ่ง แสกข้างแบบนี้เลย ตอนผมสั้น ตอนมหนึ่ง ไว้อย่างนี้เลย <laughs> แบบแม่บอกว่า เออเนี่ยสวยสวยแล้วเราก็แบบ เออเอาก็เชื่อแม่ <laughs> แต่คือแบบดูบ่ได้เลย ช่วงนี้บิตคอยราคาตกลงนะครับ สู้ๆนะคะพี่ ตอนแรกหนูก็ว่าจะเทรดเหมือนกัน <laughs> แต่ก็ อืม เห็นอย่างนี้แล้วก็โอเค <laughs> แต่แต่ว่ามันก็ถือไม่เกินหมื่นดอลลาร์หรือเปล่า ถึงต้องเสียอันเนี้ย Congratulations on being part of Eien Pressure. Thank you. I will do my best. อวยพรให้ได้เกรด A หน่อยครับ พี่ทำได้อยู่แล้วค่ะ เกรด A ต้องมาแล้วแหละ วันนี้ห่วงไปกี่แต้มแล้ว วันนี้ไม่ได้เล่นเลย แต่คนนั้นน่ะ <laughs> คณิงเล่นทั้งวัน
คุณโดนแพ้
คณิงแบบวางก็เล่นวางก็เล่น คือคณิงอะเล่นหลังเหมยกี่วันไม่รู้ แต่แต่ทีหลังอะแล้วคณิงตอนนี้แบบเล่นไปประมาณเท่าไหร่สามร้อย
สี่ร้อย
สี่ร้อยกว่าเกม คือนิ้งก็ไปสี่ร้อยกว่าเกมเหมยยังอยู่แค่แบบสองร้อยสามร้อยสามร้อยแบบต้นๆเองอะเออ Congrats my Kamiyoshi on the first performance. Thank you. ไปรุ่นคริปโต ตอนแรกอะก็ก็ว่าจะเล่นแหละ แต่ว่าแบบ คือก็ตอนแรกก็พยายามศึกษาหาข้อมูลแต่ว่าแบบ เฮ้ยเราเราคงทำอะไรแบบนี้ไม่ได้หรอก <laughs> ก็เลยยังไม่ได้เริ่มเริ่มเล่นสักที แล้ววันนี้ก็มีข่าวแบบนี้มาเราก็เลยแบบ อืม <laughs> เล่นดีไหม <laughs> พักบ้างคันนี้ <laughs> คือมันมันว่างมันก็เล่นไง แต่เนี้ยเหมือนว่างเหมือนก็แบบทำอย่างอื่นบ้างอะไรอย่างนี้ พยายามไม่เล่นเยอะ เพราะถ้าเล่นเยอะเราจะเล่นไม่เก่ง เออทุกคนที่รูปที่เหมือนลงวันเนี้ย ที่คิวไปยี่สิบสองตัว ก็คือลงแรงเดอร์
เฮ้ย
อยู่
เหมยมีจะอวด
อะไร
ไม่คิวเอ้ยคิวแต่ไม่ดังเลยสักลูก
<laughs> คณิงอะนะ
เป็นป่าไม่ดังเลยสักลูก
คณิงเล่นป่าแล้วไม่ดังเลยสักลูกคิวอย่างเดียว
ดังไม่ได้
toxic <laughs> อย่าไปเล่นกับมัน
ไม่ชนะนะเว้ย
อ๋อเหรอ
เออ
เออ ก็แบบคอยแบบเก็บให้เพื่อนไงเพื่อนจะได้ไปชูดงี้ใช่ไหม
เป็น support support ต่อครับไปนิดนึง
ป่า support เออปังนะ ตอนนี้ก็อยู่เวทาแลนด์นะคะ ตอนแรกจะขึ้นอันต้าแล้วประมาณอยู่อยู่เวทาแลนด์คลาสสี่อืมแล้วก็แบบช่วงนั้นก็ไม่ค่อยได้เล่นเพราะว่าก็ต้องซ้อมงานเปิดตัวไงก็เลยไม่ค่อยได้เล่นใช่แล้วก็นั่นแหละไม่ได้ขึ้นอันตา <laughs> อีกแค่นิดเดียวเกมเดือดเข้าดังไม่ได้แต่ถ้าเกมไหนที่มันตึงๆก็จะแบบไม่มีใครดังถึงร้อย
ดีมากเป็นคนแย่งฟัง เย้ที่สุด
โอเคตอนนี้คันนิ้งเล่นอยู่นะคะทุกคน
เย่มาก
มีตำแหน่งไม่ซ้ำหรอ <laughs> ไม่รู้ค่ะถามคันนิ้งเอาเล่นอะไรก็สาย attack <laughs> ก็ก็ defense เกมนี้แบบตีแรงมาก ตอนนั้นเจอเจอพูลินกับอะไรนะคะนิ้ง
เอ้ย
พูลิน
เออพูดลิกับใครอ่ะ
พูลินกับ พูลินกับไข่ไข่นี่มันชื่ออะไรอะไอตัวสีชมพูอะทุกคนที่ที่มันเป็นตัวสีชมพูอีกตัวหนึ่งที่มันสีเดียวกับพูลินนั่นแหละแล้วแบบเขาน่าจะเล่นแบบสาย damage มั้งอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบมันตีแรงมาก
สนใจมากค่ะ
ได้ชุด two shot หรือยังคะ ชุด two shot ตอนนี้มีอยู่กับตัวสองชุดแล้ว เออวันวันนี้ว่าจะใส่ชุดให้ดูใส่เสื้อให้ดูแต่ว่าลืม <laughs> จริงๆเราก็มีหมวกนะ เราไปเอาหมวกมาใส่ให้ดูได้นะ เราจะเอาไปด้วยนะคะ เสื้อ เออเดี๋ยวให้ดูเสื้อไหนๆก็เดินผ่านมาแล้วนะคะ นี่ค่ะ เสื้อประมาณนี้ ใช่ ประมาณนี้โอเคเดี๋ยวค่อยกลับมาแขวน <laughs> แล้วก็หมวก หมวก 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 ใส่ตรงไหนดี โอเคค่ะ นี่นะคะ ประมาณนี้ แล้วก็ใส่เป็นเสื้อ เสื้อ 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 เสื้ออะไรนะ เสื้อกะลาสี เออ ใช่ ใช่ ค่ะ ก็ประมาณนี้ แล้วก็ใส่เป็นเสื้อกะลาสีนะคะ รู้สึกว่าหมวกใหญ่ขึ้นหรือเปล่าเนี่ย ประมาณนี้นะคะทุกคน <laughs> น่ารักไหม ใครซื้อรอบนี้ก็ดีค่ะ แต่ดีที่สุดคือซื้อทุกรอบนะคะ วาตาชิรากะไม่วาตาชิรากะมันตัวสีขาวเขียวหรือเปล่า ป๊อปอายเหรอเหมือนป๊อปอายเหรอ นี่ค่ะมาทานเปล่ามาทานนะคะ สลับกาลาสีวดี very good ค่ะก็อย่าลืมไป พี ทู shot กันนะคะ two shot selfie นะคะ ซื้อรอบชุดญี่ปุ่นไปไงไม่เห็นเป็นไรนั่นน่ารักเหมือนกันทุกรอบเพราะคนเดียวกัน <laughs> เพื่อนคณิงซื้อชุดยางคณิงตั้งใจเล่นเกมอยู่ทุกคน <coughs> เฮ้ยลืมเลยว่าเหมยตอนมีนั่นมาเป็นยังไง ก็เป็นเป็น เป็นแบบนั้นแหละค่ะ <laughs> ฝาแฝดกับคณิงเลยทั้งหน้าตาทั้งเล่นเกม <laughs> เป็นพี่น้องกันค่ะ น้องไข่ชื่อฮาปินัสอ่าปกติเรียกแต่ไข่ไข่ไข่
ใครตีใครตีใคร
ตีไข่ <laughs> แย่
ไม่ตายสักที
มันแรงมากเลยนะคณิงตอนนี้เล่นตัวอะไรคะ
ตะลัน
ตอนนี้คณิงเล่นทารอนป่านะคะ
ไม่ไม่ได้เข้าป่า
อ้าว <laughs> ทารอนเฟม
ตอนแรกก็เดินเข้าป่า
ทารอนเฟมยืนเลน ชุดอะไรก็ดีเพราะนางแบบหน้าจีนและหุ่นจีน <laughs> ถูกต้องที่สุดค่ะ เอาใจไปเลยค่ะ เดือนหน้าต้องเรียกพี่คณิงปะ ตอนเนี้ยคณิงอ่ะต้องเรียกเหมือนว่าพี่ว่าเหมยสิบเจ็ดแล้ว คณิงยังสิบหก ถ้าเดือนหน้าก็เป็นเพื่อนกันไง เล่นกีตาร์เป็นไหมเล่นได้ค่ะแบบง่ายๆ ไข่บวกกระรอกโคตรลดทัน <laughs> กระรอกแบบ ล้วงไม่เคยได้มันวิ่งหนีเร็วมาก
เขาพูดอยู่นี่ก็
ไข่หวานมีสะดุ้ง เหมยเป็นลอยกระทงไหมคงไม่ได้ไปค่ะ เอาจริงป่ะทุกคนคือเดือนเนี้ยลืมไปเลยว่ามีวันลอยกระทง ลืมไปเลยว่าแบบเออเรามีวันลอยกระทงนี่นะคณิงเรียกพี่ปะไม่เรียกเราเป็นเพื่อนกันไง ห่างกันแค่ไม่กี่เดือนเอง <laughs> บอกคณิงเรียกพี่หน่อยคณิงเรียกพี่สิ วันนี้มาทานอาเหมยไลฟ์ดีใจ เย้ ไข่หวานแจมกี่รอบแล้ว แบบพี่ชอบสลาล่าสลาล่านี่แบบหลายๆคนบอกว่าเล่นยากนะแต่แบบเหมยแบบ เหมยก็เฉยๆอ่ะ เพราะว่าเล่นแบบเป็นตัวแรกๆมั้ง อืมก็ไม่ได้รู้สึกยากขนาดนั้น ชอบเล่นแบบตัวตีใกล้ๆอ่ะ คันนี้ยังเรียกเพื่อนภูอยู่เลยจริงเหรอ เหงาไหมชมพูไม่อยู่เหงามากแบบ ไม่มีใครให้คุยด้วยจริงๆก็มีแต่แบบไม่มีใครให้แกล้งมากกว่าเออไม่มีใครให้แกล้ง อยู่นานปะครับ อืมนานค่ะนาน <laughs> ยังไม่ได้ยังไม่ได้ทำกันบ้านเลยค่ะ เออทุกคนหนูมีอะไรมาแนะนำด้วย คือช่วงเนี้ยเรียนออนไลน์ใช่ไหมแล้วแบบบางทีเราก็ง่วงบางทีเราก็แบบอยากกินขนมไปด้วยเรียนไปด้วยใช่ไหมแล้วเหมยก็ค้นพบขนมอันใหม่ มันคืออันนี้ มันคือ คุกกี้แท่งรสโกโก้สอดไส้ครีมกลิ่นมิ้นท์ มันเป็นถ้าใครชอบกินมิ้นท์นะก็อาจจะชอบคือแบบไส้มันเยอะมากแบบเต็มแท่งอันนี้เลยอะเห็นปะมันอร่อยมาก จะไม่กินตอนนี้เพราะจะเก็บไว้กินพรุ่งนี้เพราะเหลือน้อยแล้วนะคะ ช่วงนี้ก็ถ้าไม่ได้แกล้งแชมพูก็เล่นเกมเลยค่ะนิ้งใช่สปอนต้องเข้าเลยไม่ได้พูดชื่อแบรนด์เลยแค่บอกว่าเออชอบกินเฉยๆถ้าใครชอบกินมิ้นก็แนะนำนะคะ Love from Taiwan แต่คนญี่ปุ่น <laughs> Love from เชียงใหม่ค่ะ ระวังคันนิ้งแอบกินนะ ไม่ได้นะคะคนนี้ ถ่าย เอ็ม วี เหนื่อยไหม อยากจะบอกว่าเหนื่อยมากเหนื่อยแบบ สุดขั้วคือรองเท้าอะรองเท้าสิ่งเนี้ย ส้นอะประมาณเนี้ย ส้นเท่านี้ แล้ว ถ้าใครเคยไปที่ที่ถ่าย เอ็ม วี อะนั่นแหละคือจะเห็นว่ามันเป็นทางแบบ เป็นทางที่มันเป็น ดินอะเป็นดินแบบลูกรังไม่ใช่เชิงลูกรังแต่มันจะ มีหินเยอะมากๆแล้วแล้วเราอะใส่รองเท้าแบบส้นสูงอย่างเงี้ยประมาณห้านิ้วสี่นิ้วนี่แหละแล้วก็แบบ แดดร้อนมากแบบร้อนแบบร้อนมากๆมากๆมากๆแล้วก็นั่นแหละคือด้วยความรองเท้าส้นสูงแล้วก็แบบ ดินกรวดมันจะเชิงดินกรวดไหมก็ก็ดินกรวดก็ได้แต่แบบหินมันเยอะมากๆแบบหินก้อนใหญ่ๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบคือทุกคนเข้าใจว่ามันเต้นลำบากมากๆเพราะว่าแค่แบบรองเท้าที่เราใส่เต้นแบบบนพื้นธรรมดานี่เราก็จะล้มอยู่แล้วอะ ใช่ แล้วแบบนี่ต้องไปเต้นแบบกลางแดดร้อนๆแล้วก็แบบ คือต้องเกร็งขาสุดฤทธิ์เพื่อให้ไม่ล้มอะคือเต้นยากมากแล้วแบบด้วยความที่เหมยอะอยู่หลังสุดใช่ไหม การถ่าย เอ็ม วี ของเราก็คือจะแบบว่า จะถ่ายเป็นแถวแถวแถวไป ถ้าถ่ายแถวหน้าทุกคนแถวหลังก็ยังจะต้องเต้นทุกเทคจนกว่าแถวหน้าจะผ่าน แล้วก็พอแถวหน้าเสร็จใช่ไหม แล้วก็ก็แถวหน้าออกไปแค่แถวเดียว แล้วก็จะเหลือสองสามสี่ห้าอะไรก็ว่าไป แล้วก็ออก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  ซึ่งคนที่เต้นเยอะที่สุดคือแถวสุดท้ายนั่นก็คือเหมย ใช่ ก็คือเหมย แล้วแบบ คือทุกคนมันร้อนมากแล้วรองเท้ามันไม่ได้พอดี ไม่ได้พอดีกับ เท้าเรา มันเล็กมากแล้ว มันบีบเท้ามากแล้วด้วยความที่มันเป็นส้นสูงอ่ะ มันจะลงไปอย่างเงี้ย แล้วมันก็จะแบบเท้าเราจะอยู่อย่างเงี้ย แล้วก็แบบร้องไห้ค่ะ ร้องไห้เลย นั่นแหละ แต่ก็ต้องเต้นค่ะ ใช่ แล้วก็โอเคเสร็จแล้วเราแบบ ขว้างรองเท้าทิ้ง <laughs> เราเล่นเราเล่น นั่นแหละ ก็อยากจะบอกว่า ทรมานมากค่ะวันนั้น ใช่ แต่ก็ออกมาสวยนะคะ ออกมาสวย นิชาทำไมโดนแบนนิชาไม่ได้โดนเบงอะทุกคนเอามาจากไหน ไม่ใช่ อย่าเข้าใจผิดค่ะ กล้ามน่องขึ้นไหมครับ แน่นอน แน่ <laughs> นอนค่ะ แล้วแบบ คือมัน มันไม่ได้เป็นแค่นั้นอะ คือห้องที่แต่งตัวกับที่ที่เราไปถ่ายอะมันต้องเดินไปแบบ คือไกลไหมก็ ก็ไกลนะ ก็ไกลแล้วแบบมันเป็นเนินอะ เป็นเนินเดินขึ้นไปแล้วก็อ้อมไปอย่างเงี้ย แล้วแบบเราต้องใส่ส้นสูงเดินไปแล้วก็ นั่นแหละค่ะ กรุณาไม่ถามเรื่องนิชาในไลฟ์เมลคนอื่นนะคะ ใช่ค่ะ บางทีเราก็แบบ พูดไม่ได้เนาะ แต่ก็อย่างที่คนทุกคนเห็นนั่นแหละ มันไม่มีอะไรไปมากกว่านั้นหรอก อืม พี่อาบน้ำก่อนนะ โอเคค่ะ ตอนอุ้มเมะไม่หลับจริงไหม จริง แบบเคิม ใช่ เมะ วันนั้นเมะแบบเด็กดี เด็กดีมาก คือให้ขนมก็กิน อะไรอย่างเงี้ย ใช่ แล้วก็แบบก็เกาเกาเกาแล้วน้องก็เคิม คานาเมะแสดงดีมากจริง เหนื่อยแบบเหนื่อยน่าดูแบบนี้ต้องพลีให้กำลังใจเหมือนกันนะใช่แล้วค่ะเราเหนื่อยกันขนาดนี้ต้องพลีแล้วล่ะค่ะ ใส่ส้นสูงไม่เจ็บเราเจ็บสิคะ <laughs> ก็บอกอยู่ว่าเจ็บจะร้องไห้เลยใช่ เจ็บมาก คือถ้าแบบเต้นแบบพื้นเรียบๆพื้นคอนเสิร์ตอะไรเงี้ยมันก็จะแบบ มันก็เออยังพอไหวอยู่เพราะเราไม่ได้ใส่ทุกเพลงแต่เนี่ยคือไปเต้นเอาจริงวันนั้นอะ ไม่ต่ำกว่ายี่สิบรอบ ไม่ต่ำกว่ายี่สิบรอบยี่สิบรอบอัพจริงๆเต้นตั้งแต่ เช้ายันเย็นเย็นนะแบบพระอาทิตย์แบบใกล้ตกดินอะ แล้วแบบ คือพื้นมันแบบ สะดุดก้อนหินอะไรอย่างงี้ก็มีอะไรเงี้ยใช่ แม้หลับได้เป็นธรรมชาติมากจริง อะไรคือการแสดง <laughs> เมเอกการแสดง กันแดดไหมคะ เอาจริงวันนั้นน่ะเหมือนจะลืมทาครีมกันแดดไปแล้วแบบแดดแรงมากแล้วกลับมาแบบ ตัวดำ <laughs> วันนี้เล่นเกมหรือยังยังไม่ได้เล่นเลย เทียบกับเมลอนอันไหนโหดมาอันไหนโหดกว่าแน่นอนว่าอันนี้คือเมลอนน่ะมันมันเหนื่อยก็จริงนะมันเต้นคือถ้าเต้นอะไรเงี้ยมันเหนื่อยมากนะเมลอนน่ะแต่ว่ามันเต้นแบบในที่ร่มแล้วก็ รองเท้ามันไม่มีส้นเลยไงใช่แล้วก็เต้นแบบมีแอร์อะไรเงี้ย อืม ใช่ก็ แต่เอาจริงมันก็โหดพอๆกัน เพราะว่าความเหนื่อยมันมันจะเท่าๆกันอันเนี้ยแบบเต้นน้อยก็จริงแต่ว่าสถานที่โหดมากแต่เมลอนนี่แบบเต้นโหดมาก คันนิ้งเคยหัวร้อนไหมทุกครั้ง <laughs> ทุกครั้งที่เล่น เหมยก็เหมือนกันแหละ
ไม่หมูร้อนกว่า
<laughs> ไม่อะร้อนพอๆกัน <laughs> แต่เหมยเหมยจะแบบชอบโวยวายมากกว่า
ไปมาทั้งคู่
เล่นเล่นแล้วโวยวาย <laughs> คือไม่ไม่ได้หัวร้อนอะแต่แค่แบบ เหมือนแบบจะไล่ฆ่าอย่างงี้ใช่ไหมก็จะแบบอ้านิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวอย่างเงี้ยจะเสียงดังอะไรเงี้ยแบบจะได้แล้วจะได้จะได้อะไรเงี้ยใช่